สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Fit Food แล้วก็ส้มโอนะคะ เมนูวันนี้ชวนมาทำก๋วยจั๊บกินเองง่ายๆ จากก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปโคคา เมนูก๋วยจั๊บน้ำข้นโคคาใส่ไข่ต้มค่ะ ก่อนอื่นก็ต้มไข่ปอกเปลือกผ่าครึ่ง วันนี้ใช้หนึ่งฟองค่ะ หั่นเลือดหมูก้อนเป็นท่อนสี่เหลี่ยม ใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เห็ดหอมแห้งใช้สามดอกนะคะ แช่น้ำไว้ให้นิ่มๆ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้ขาวอีกประมาณร้อยกรัม วันนี้ส้มโอใช้เป็นเต้าหู้ชีสนะคะ ได้หกลูกค่ะ ก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปโคคา มีสองซองนะคะ ในซองก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บ ไก่อบแห้ง เครื่องปรุง แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ เราก็จะลวกเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปค่ะ ค่อยๆคนตลอดเวลาให้แผ่นก๋วยจั๊บไม่ซ้อนกันนะคะ ต้มไป สองถึงสาม นาที เส้นก็จะม้วนนะคะ แผ่นก๋วยจั๊บต้องต้ม สองถึงสาม นาทีก่อนเพื่อให้แผ่นม้วน ถ้าเราใส่ในไมโครเวฟแผ่นก็จะไม่ม้วนค่ะ ตั้งหม้ออีกใบ ต้มน้ำ แปดร้อยมิลลิลิตร ต่อก๋วยจั๊บสองซองนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวที่มากับในซอง แล้วก็ไก่อบแห้งใส่ลงไปค่ะ ใส่เลือดก้อนแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเต้าหู้แล้วก็เห็ดหอม ต้มไปให้เดือดประมาณห้านาทีค่ะ เราก็จะได้น้ำซุปก๋วยจั๊บนะคะ ชิมดูก็หอมอร่อยค่ะ โดยไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเติมเลย หอมเครื่องพะโล้ เข้มข้นมากๆค่ะ พอจะทานก็ตักเส้นก๋วยจั๊บใส่ถ้วย ราดด้วยน้ำก๋วยจั๊บนะคะ ใส่ไข่ต้มแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีก็เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานค่ะ อร่อยทำง่ายหอมเครื่องพะโล้มากๆ ลองทำทานกันดูนะคะ และฝากติดตามเมนูใหม่ๆจากช่อง Fit Food ด้วยนะคะ ครัวเล็กๆที่บ้าน ทำทานง่ายๆ by Fit Food ขอบคุณมากค่ะ